น้องมีผิวขาวเหลืองนะคะ ก็จะใช้รองพื้นนะคะ เป็นเบอร์ สามสิบสอง ค่ะ ส่วนเบอร์ สามสิบสาม นะคะ ก็จะใช้เป็นปกปิดนะคะ จุดด่างดำ แล้วก็ขี้แมงวันไฝนะคะ ก็จะมีปัญหานะคะ จุดด่างดำนะคะ แล้วก็ขี้แมงวันตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็มีฝ้ากระเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีจุดด่างดำเหมือนกันนะคะ ก็คือมีกระเนาะ แล้วก็มีขี้แมงวันนะคะกันค่ะว่ารองพื้นสติ๊กนะคะ
เดี๋ยวเรามาดู
จะทำให้น้องผิวเรียบเนียนขนาดไหน เราไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่เบอร์ สามสิบสอง ค่ะ จะรองพื้นให้น้องทั่วหน้านะคะ สีจะประมาณนี้นะคะ นะคะ ปาดไปเลยนะคะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวลุงจะให้ดูก่อนนะคะ ครึ่งหน้านะคะ ใช้แปรงเหมือนเดิมค่ะ เกลี่ยทั่วหน้านะคะ เห็นไหมคะ เกลี่ยง่ายมากค่ะทุกคน อืม กดไป นี่ ตรงปลายจมูกเหมือนเดิมนะคะ เราใส่แมสคือ เราไม่ต้องไปใช้รองพื้นนะคะ ใช้ที่เหลือจากหัวแปรงค่ะ เกลี่ยได้เลยนะคะ อืม เนียนมากนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวลุงจะเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างสองข้าง ระหว่างข้างที่ลงรองพื้นแล้วนะคะ กับอีกข้างหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่ได้ลงรองพื้น เป็นไงคะ เห็นความแตกต่างไหมคะ ฝั่งนี้จะเรียบเนียนมากนะคะ แล้วก็จุดด่างดำก็ลดลงฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ลงเหมือนเดิมค่ะ ป้ายเลยค่ะ นะคะ นี่ แล้วก็ปาดเหมือนเดิมนะคะ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ นี่ จะเนียนมากนะคะ รุ้มขนนะคะ เนียนไปกับรองพื้นเลยค่ะ นี่ เนียนมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ จุดด่างดำนะคะ แล้วก็รอยแผลเป็นจากสิวนะคะ ก็โดนกลบมิดเลยนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการปกปิดนะคะ น้องนะคะยังมีนะคะ ที่ต้องปกปิดก็คือขี้แมงวันนะคะ แล้วก็รอยแผลเป็นจากสิว แล้วก็มีฝ้ากระเล็กน้อยนะคะ เราต้องเลือกรองพื้นนะคะ ที่เป็นเบอร์รองพื้นสีเข้มกว่าผิวหนึ่งสีค่ะ น้องใช้รองพื้นเบอร์สามสิบสองนะคะ เบอร์ต่อไปก็คือจะเป็นเบอร์สามสิบสามค่ะ ป้ายลงไปนะคะ ตรงจุดที่มีปัญหานะคะ ป้ายไปเลยค่ะ นิดนึงนะคะ อ่า ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วจะคิ้วนิดนึงนะคะ อ่า นี่นะคะ แล้วก็ใช้หัวแปรงนะคะ ย้ำลงไปจุดที่เราต้องการปกปิดนะคะ ไม่ป้ายนะคะทุกคน ใช้แท็บแท็บแท็บลงไปแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ขี้แมงวันมิดเลย อ่า เดี๋ยวตรง แบบนี้ อ่า ทำให้รองพื้นนะคะ ติดแน่นทนนานนะคะ ก็คือใช้หัวแปรงย้ำย้ำย้ำไปค่ะ ย้ำถี่ๆนะคะ ให้ทั่วใบหน้าค่ะ ย้ำถี่ๆเลย แบบนี้นะคะ เนียนมาก แล้วก็ที่เหลือปลายแปรงนะคะ ลงที่จมูกค่ะ ตรงทีโซนนะคะ ตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเลยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ แป้งฝุ่นนะคะ จะเนื้อละเอียดมาก บางเบาสุดๆค่ะ อย่าลงที่หน้าเลยนะคะ อย่างทุกครั้งที่ลุงบอก อย่าไปลงที่หน้าเลยนะคะ ให้เอามาลงที่ฝ่ามือก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็แท็บไปเลยนะคะ ให้ทั่วหน้านะคะ แท็บแท็บแท็บไปเลยค่ะ ทั่วหน้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลุงจะให้ดูนะคะ เปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างสองข้างที่ลงแป้งฝุ่นกับไม่ลงแป้งฝุ่นนะคะ ข้างที่ลงแป้งฝุ่นแล้วเนี่ย เขาจะดูดซับเอาความมันนะคะ จากผิวแล้วก็จากรองพื้นของเราออกนะคะ เพราะฉะนั้นระหว่างวันนะคะ รองพื้นของเราก็จะติดแน่นทนนานไม่ไหลเยิ้มค่ะ นี่ ให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ เห็นความเรียบเนียนไหมคะ แล้วก็ไม่มันไม่เยิ้มเนาะ แต่อีกฝั่งนึงนะคะ ที่ยังไม่ได้ลงนะคะ มีความเรียบเนียนนะคะ แต่ยังมีความมันวาวอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาลงให้ทั่วหน้ากันเลยนะคะ นะคะปึ๊บปึ๊บลงไป นี่ รองพื้นเสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ลงรองพื้นด้วยรองพื้นเบอร์ สามสิบสอง ทั่วหน้านะคะ แล้วปกปิดด้วยรองพื้นเบอร์ สามสิบสาม ค่ะ เพิ่มวอลลุ่มตานะคะ ด้วยมาสคาร่าค่ะ ของอินโนเวียนะคะ ตัวนี้นะคะจะทำให้ขนตาของน้องดูหนาแล้วก็ยาวขึ้นค่ะ เรียงเส้นสวยงามนะคะ กันน้ำได้เป็นอย่างดีนะคะ ตัวนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าต้องหามาใช้กันนะคะ ปัดแก้ม นะคะ ด้วยอินโนเวียเหมือนกันค่ะ แค่นี้นะคะ ก็ทำให้น้องนะคะ สดใสสวยแบบนี้ค่ะ